โอเคครับผมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับพบกับ CRAZY BEAR TV กันอีกนะครับวันนี้ผมขออยู่ในรถเลยแล้วกันนะฮะก็มาถึงเหินคลาสสิกครับผมที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าเหินคลาสสิกตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับในส่วนของเหินคลาสสิกตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าเหินใหญ่ครับซึ่งคนหลายคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วครับว่าเหินใหญ่มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเป็นทริคให้นะครับในการทำแต่ผมขอลงไปตรงจุดไฮเวย์ก่อนนะครับเหินใหญ่ก็จะเป็นเหินที่ใช้กันทั่วไปครับ มีตรงนี้ครับ ไปเหินใหญ่กัน ครับผมเข้าไฮเวย์ครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นตึกปูนนะครับฝั่งขวาก็ตึกปูนครับอันนี้ก็คือตึกก่อสร้างซึ่งเป็นเหินที่คนเขารู้จักกันอยู่แล้วครับความยากไม่ครับความยากมันจะอยู่ที่การลงฮะ มันจะลงตรงจุดไหนนั่นเองฮะ ปึ๊บนี่โอเคอันนี้ก็คือลงไม่เนียนแต่ถามว่าพอเหินมาจุดนี้ปั๊บคุณก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันไปตรงไหนได้บ้างเช่นเราก็จะลงคลองลงคูน้ำครับลงสะพานได้หมดเลยหรือไม่ก็จะฉีกออกตรงนี้ก็ได้ ได้หมดเลยครับฉีกออกเข้านี่ฮะเข้าตรง โรงงานก่อสร้างนะครับตรงสิ่งเหล็กอะไรได้หมดเลยฮะ คือมันเป็นเหินที่ เขาเรียกว่าเหินคลาสสิกที่เอาไว้กระจายกระจายครับว่าจะไปตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ เหินตรงนี้ไม่ยากครับมัน control มันอยู่ที่การ control อย่างเดียวเลยนะว่าจะ control ไปทางไหนทางไหนทางไหนได้นะ โอเคเดี๋ยวมา ลุยตรงนี้กันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอวนก่อนเป็นวนหน่อย ปึ๊บ โอเคไป เลยครับเหินใหญ่อีกทีนึง จริงๆถ้าจะให้เล็งนะผมบอกจะให้เล็งนะครับให้เล็งตรงข้างๆเสาอ่ะปึ๊บตรงๆปึ๊บ นะตรงนี้มันจะลงเป๊ะพอดีเลยคือลงสะพานตรงนี้เป๊ะเลย แบบตรงๆเลยผมว่าไปตรงๆง่ายสุด ก็ประมาณนี้เนี่ย แต่ถามว่าเหินบางเหินนะมันพุ่งไปถึงเสานี่ได้เลยแต่ว่าในส่วนที่จะพุ่งขนาดนั้นนะครับพอดีรถมันต้องจูนด้วยแล้วประเทศนี้ยังไม่มีจูนนะครับก็เลยแบบไม่สามารถทำเป็น ตัวอย่างให้ได้นะฮะ วนอีกรอบหนึ่งรอบท้ายครับ รถน่าจะเร่งความเร็วไม่หมดแล้ววะโอ้ย หันไปดูเฉยเลย อ่ะ ถ้าในเนี่ยรถพังๆเนี้ยก็วิ่งได้ครับไป 40น่าจะประมาณ200หน่อยๆครับกำลังดี ถ้าจะฉีกขวาก็ได้ครับฉีกขวาปุ๊บฉีกซ้ายไม่ใช่ฉีกขวา ก็จะลงไฮเวย์ตรงนี้มาปั๊บนะผมแล้วก็อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วทำไงต่อครับ เหมือนเดิมครับวิ่งเข้านี่ ครับตำรวจมาแล้วตำรวจมาตำรวจมาครับลงปั๊บ ปึ๊บ โอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้คือการ เร่งของรถมันไม่ไหวแล้วครับก็เห็นว่าเครื่องรถจะพังแล้ว ก็ประมาณนี้ครับเหินใหญ่นะ เพราะว่าแต่เหินใหญ่น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับที่ผมทำคือทำแบบเผื่อๆไว้นะครับเอาไว้เป็นแบบ เอาไว้มาประยุกต์ใช้ในเหินที่ผมทำหลายๆอันน่ะว่าแบบเฮ้ยจุดตรงนี้มันคุ้นๆนะไปเหินใหญ่ไปตรงนี้ต่อบางคนก็แบบลงเหินใหญ่เฮ้ยไปไหนต่อวะจำไม่ได้ว่ะอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้แบบให้รู้ว่าเอ้ย มันเป็นแบบเอามาประยุกต์ใช้ได้หลายๆเหินนะฮะ โอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับถึง EP 9 แล้วเนาะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ